จะมีหลวงพ่อสุนทรหลวงพ่อลำไยวัดท่าพุทรานี่แล้วก็มี
ครับ
หลวงพ่อเมฆ
น้องเอ๊ะนะครับก็ไปทุกจังหวัดถ้ามีพระ
ต้องจัดนะครับผม
ดังๆพระที่มีชื่อเสียงเขาก็จะมาบูชานะครับเก็บไว้บูชาเป็น เหรียญ
ปลอดภัย
ส่วนมากเหรียญพวกนี้เขาจะใส่กรอบไว้แล้วหรือว่าเจ้าอาวาสนะครับ ถ้ามาแบบนี้ปัจจกร เจ้าอาวาสหรือ เขาจะรู้เนาะโอเค
ซ้ายมือพอเลยสะพานยาวไปหน่อยเดียวเอง
ตกลงเป็นอีก
สะพานแรก
สะพานแรก
แล้วก็ไปสะพานที่สองอ่ะพอเลยสะพานที่สองไปหน่อยเดียวอยู่ซ้ายมือ
เข้ามาในโรงเรียน
เข้ามาในโรงเรียนเลยครับ
กุฏเจ้าอาวาส
โอเค
เอาไปอีกจุดหนึ่งใช่ไหม
เช่าเหรียญปลอดภัยพี่
อาคาร เฉลิมพระเกียรติ โรงเรียนเปิดหรือยังครับตอนนี้
ตัวนี้เปิดแล้วค่ะ แต่ว่าเป็นเรียนออนไลน์ค่ะ
อ๋อ ออนไลน์อยู่ครับ
แต่ว่าคุณครูให้มา
โอเคโอเคครับคุณครูมาทำงาน
ทำงาน เชิญด้านในค่ะ
โอเค เช่าเหรียญ
ผมอยู่ลพบุรีครับพอดีมาทำงานที่กำแพงเพชร
ค่ะค่ะนั่งก่อนนะคะ
ครับผม
โอเค ตัวอย่าง อ๋อนี่
ในประกาศ
นั่ง
นกเป็นที่เลยนก
น้องยังอยู่โรงเรียนนะคะ
พิธีดีอยู่พี่เพราะว่า หลวงพ่อพัด
นี่ถือใบอยู่
ชุดหลวงพ่อพัดก็จะมีหลวงพ่อสุนทรหลวงพ่อลำไยวัดท่าพุทรานี่แล้วก็มี
ครับ
หลวงพ่อเมฆ พอไปที่
หลวงพ่อกิมด้วยหลวงพ่อรวยด้วยหลวงพ่อพัดด้วย
ครับครับ
พี่เอาอีกชุดหนึ่งก็ได้ครับพี่
นี่ไง
ก็ชัดนะก็
เอาปากกา
อันนี้เนื้อปากก้า
โอเคด้านหลังเมื่อกี้ชมด้านหน้าโอเคเหรียญ
อ๋อเออหนูก็ว่าทำไมมันเหมือน
หลวงพ่อปลอดภัย
แต่เราไม่ได้ดูไม่ได้แบบ
โอเค มาที่ไอ้ตึกอำนวยการของผู้อำนวยการ อ่ะดูปลาหน่อยปลา ครับปลาครับบ่อปลาครับ นะครับ บ่อปลาครับ ระบบออกซิเจนอย่างดีเลยโอเค